เหตุการณ์เผาบ้านเผาเมืองที่เกิดขึ้นนะคะ ทั้งเหตุกรุงเทพแล้วก็หลายจังหวัดนะคะ ที่เกิดขึ้นหลังจากที่แกนนำเข้ามอบตัวแล้ว ไม่ว่าจะเกิดจากฝีมือของม็อบที่บ้าคลั่งหรือว่ากองกำลังติดอาวุธก็ตาม แต่ว่าแกนนำของกลุ่มคนเสื้อแดงนั้นก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธความรับผิดชอบนี้ได้ค่ะ เพราะตลอดการชุมนุมนะคะ เป็นหลักฐานที่ปรากฏมาโดยตลอดว่ามีการปลุกระดม ให้กลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็ประชาชนที่เข้าร่วมนั้นก่อความรุนแรงตลอดเวลาค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้จากรายงานค่ะ
ถ้าพวกคุณยึดอำนาจพวกผมเผาทั่วประเทศ เผาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง แล้วใครจะจับใครจะอะไรมาเอากับผมนี่ถ้าคุณยึดอำนาจเผา
การลอบเผาศูนย์กลางธุรกิจย่านราชประสงค์ที่เกิดขึ้นไม่กี่นาที หลังแกนนำม็อบเสื้อแดงประกาศยุติการชุมนุม และเข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เมื่อช่วงบ่ายโมงครึ่งของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ไม่ได้เป็นเรื่องที่เกินคาดเดานัก เพราะเริ่มมีสัญญาณเตือนในเรื่องนี้จากการปราศัยของแกนนำหลายต่อหลายครั้งมาแล้วก่อนหน้านี้
หายถ้าคนคิดจะทำ ชั่วกับพวกคุณแต่เรามาดีไม่มีปัญหาอะไรเลย
โดยเฉพาะการชี้นำและปลุกระดมผู้ชุมนุมทั้งในเรื่องการเผาทำลายห้างดัง และเข้าโจรกรรมสินค้าแบรนด์เนมในห้างหรูซึ่งดูเหมือนว่านายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อจะย้ำคิดย้ำทำในเรื่องนี้เป็นพิเศษและบ่อยครั้ง
ผมเนี่ยสมัยเด็กๆเป็นคนขี้ตกใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าผมนั่งฟังอะไรของผมเพลินๆหรือผมเพลียแล้วผมหลับอยู่ดีๆแล้วมีตูมตามขึ้นมาผมสมัยเด็กนี่เวลาตกใจชอบวิ่งเข้าห้างครับ จริงๆอะ คุณแม่บอกไว้อย่างนั้นเลยครับ นอนๆอยู่ดีๆตุ้มเซ็นทรัลเวิลด์ดื้อๆเลย ตุ้มเกสรตุ้มพารากอนอย่างนั้นเลยอะ อุปนิสัยเนี่ย แล้วผมดูดูคนเสื้อแดงก็ขี้ตกใจกันเป็นแสนนะเนี่ยผมว่าเนี่ย แล้วผมดูอาการแล้วเนี่ย พฤติกรรมในการตกใจไม่เหมือนกันด้วยนะ คือมักจะบอกว่าใครอยู่ใกล้ตรงไหนก็ตกใจตรงนั้น เช่นอยู่ใกล้เซ็นทรัลเวิลด์ก็ตกใจเซ็นทรัลเวิลด์อยู่ใกล้เกสรก็ตกใจเกสรอยู่ใกล้พารากอนก็ตกใจพารากอน ทีนี้ผมเป็นห่วงจริงๆนะครับพอตุ้มตุ้มตุ้มสมาร์ทบอมทหารเข้ามาคนหลายหมื่นคนเป็นแสนต่างคนต่างวิ่งต่างคนต่างตกใจวิ่งชนข้าวของในห้างเขาละเนระนาดไปหมด แล้วคนเสื้อแดงตกใจวิ่งชนของแพงเท่านั้นนะครับ
เช่นเดียวกับการลงมือเผาศาลากลางในหลายจังหวัดของม็อบเสื้อแดงก็เป็นไปตามบัญชาที่นายจตุพรพรหมพันธ์เคยลั่นวาจาและส่งผ่านเวทีปราศัยราชประสงค์ไปถึงม็อบเสื้อแดงในต่างจังหวัดมาแล้วเช่นกันและเป็นการสอดรับกับคำปราศัยของนายวีระมุสิกพงศ์ที่ประกาศขู่บนเวทีปราศัยมาแล้วว่าหากคนเสื้อแดงบาดเจ็บบ้านเมืองจะลุกเป็นไฟทุกตารางนิ้ว
มึงจะทำรุนแรงมึงมาทำไก่แกนนำนี่ ยืนรับมึงอยู่ทุกเวลานาที อย่าให้พี่น้องเขาเดือดร้อน และถ้านึกว่ายุทธวิธีแบบนี้จะทำให้คนเขากลัว นึกว่ายุทธวิธีแบบนี้ถ้าทำแล้วจะทำให้พี่น้องแตกฉานสั้นเซนกลับบ้าน ไอ้เรื่องแตกกลับบ้านนั้นน่ะเป็นไปได้ แต่จะบอกให้รู้ไว้ว่าไฟจะลุกท่วมทุกตารางนิ้วของประเทศไทย
ขอให้เสื้อแดงซึ่งอยู่ทุกจังหวัดฟังภารกิจดังต่อไปนี้ ให้ไปรวมตัวที่ศาลากลางรอเวลามีการปราบเมื่อไรตัดสินใจได้ทันที ทุกจังหวัดให้ไปศาลากลาง ฟังสัญญาณจากที่นี่จอมืดเมื่อไรแปลว่าได้มีการปราบแล้วพี่น้องใช้ดุลพินิจจัดการได้ทันที
ไม่ต่างจากสิ่งที่นายอริสมันพงษ์เรืองรองได้ลั่นวาจาเอาไว้ว่าจะทำให้สถานที่สำคัญหลายแห่งในกรุงเทพมหานครหายไปเช่นกัน
คุณไม่ต้องมาบอกว่าสถานที่สำคัญที่เขาจะไปก่อวินาศกรรม คุณไม่ต้องไปปูดข่าว บอกว่าสถานที่ที่เป็นศาสนสถานของพวกมุสลิมโรงพยาบาลแล้วก็ถนนลาดวิถีสะพานข้ามแม่น้ำ โรงพยาบาลศิริราชสนามบินทำเนียบกระทรวงสำคัญสำคัญธนาคารแห่งประเทศไทยและธนาคารพาณิชย์ค่ายทหารบ้านบุคคลสำคัญและศาลยุติธรรมและองค์กรอิสระ คุณไม่ต้องบอก ถ้าหากว่าถ้าคุณใช้ความรุนแรงกับคนเสื้อแดงรับรองว่าไอ้สิ่งที่คุณพูดนี้จะไม่มีเหลืออยู่ในประเทศไทยอย่างแน่นอน
ขณะที่ทนายความรางวัลแม็กไซไซอย่างนายทองใบทองเป่าชี้ว่าคำปราศัยของแกนนำม็อบเสื้อแดงส่อเจตนาชัดเจนว่าเป็นการพูดปลุกปั่นให้ผู้ชุมนุมเกิดความฮึกเหิมในการต่อสู้และเมื่อมีผู้ทำตามก็ถือว่าทั้งผู้พูดและผู้ก่อเหตุมีความผิดเท่ากันซึ่งแกนนำอาจถูกตั้งข้อหาในฐานะผู้บงการให้ก่อเหตุส่วนผู้ก่อเหตุอาจถูกตั้งข้อหาเป็นผู้วางเพลิงและโทษสูงสุดของการก่อจลาจลครั้งนี้คือประหารชีวิต
พยานวัตถุพยานเอกสารพยานบุคคล คือ ถ้ามีคนเผา ถ้ามีคนไปทำตามที่พูดนี้นะผู้พูดก็ผิดไปด้วย คือโดยโดยหลักแล้วเอาเผาเลยนะอย่างนี้ ถ้าคนฟังแล้วไปเผาตามที่คนพูดเนี่ยทั้งคนเผาทั้งคนพูดก็ผิด คนเผาผิดที่เขาทำไปเผาบ้านเขา คนพูดผิดที่ยุยงส่งเสริมให้คนกระทำความผิด อันนี้เป็นหลักกฎหมายธรรมดาครับ เพราะนั้นเขาจึงบอกว่าต้องระมัดระวังในเรื่องการพูดการอะไรก็ตาม อะไรที่เป็นสิ่งผิดกฎหมายแล้ว ก็อย่าทำและคนพูดก็ไม่ควรจะไปพูดยั่วยุหรือ สั่งหรือบอกให้คนทำผิดกฎหมาย พูดใช้ให้ทำผิดกฎหมายก็ผิดเหมือนกับคนทำผิดกฎหมาย
Rioters started blazes at the Thai Stock Exchange, several banks, electricity headquarters, at least one high-end shopping mall, and one cinema complex that ended up collapsing,
อย่างไรก็ตามภาพที่สื่อต่าง ประเทศบันทึก ได้ขณะกลุ่มชายชุดดำ ลอบวางเพลิงศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
attacking the offices of state-run channel T T V, which stopped broadcasting.
ย่อมเป็นหลักฐานชิ้น สำคัญว่า เหตุเผาบ้านเผาเมืองที่เกิดขึ้นไม่กี่นาทีหลังจาก
Unrest also boiled over in the northeastern countryside, home to many of the protesters.
แกนนำประกาศยุบเวทีราช ประสงค์และ เข้ามอบตัวไม่น่าจะเกิดจากความคลุ้ม คลั่งของม็อบ
Soldiers were manning checkpoints,
Anger and disappointment at the red shirt hardliners spilled over
แต่น่าจะ เป็นการเตรียมการและมาร์ก จุดไว้แล้ว
as some began setting fire to buildings and tires.
อีกทั้งยังเป็นที่น่าสังเกต ว่าเหตุใดโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณธุรกิจในครอบครัววัฒนเวคินของภรรยานายพงเทพเทพกาญจนาโฆษกส่วนตัวพันตำรวจโททักษิณชินวัตรผู้ที่ถือหุ้นมากถึงร้อยละสามสิบเอ็ดจึงไม่ถูกกลุ่มคนเสื้อแดงที่คลุ้มคลั่งเผาหรือเฉียดกาย
Leaving huge plumes of black smoke wafting over the capital.
ไปแม้แต่ น้อย จึงเป็นเรื่องที่น่าคิดว่าการ
Central World, Thailand's biggest department store, went up in flames and was destroyed.
ปราศัยครั้ง สุดท้ายของณัฐวุฒิใส เกลือ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติถึงม็อบ
Firefighters were unable to get into the center because the area had not
เสื้อแดงรอบ พื้นที่ราชประสงค์
hurling rocks at businesses
จะเป็นเพียงการสั่งเสีย
and setting fires.
หรือเป็นการส่งสัญญาณทิ้งทวนจากแกนนำกลุ่มก่อการร้ายให้กองกำลังปฏิบัติการเผาบ้านเผาเมืองตามแผนที่ได้วางไว้กันแน่